ดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า ลูก้าโมดริชมิดฟิลด์ world class ของเรอัลมาดริดหนึ่งในนักเตะที่แหกตำราลูกหนังทำให้โลกได้เห็นว่านักฟุตบอลไม่จำเป็นต้องแขวนสตั๊ดหรือโรยราเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยอายุ สามสิบ ปีเพราะว่าต่อให้โมดริชจะเข้าสู่วัย สามสิบเจ็ด ปีใกล้ถึงหลักสี่แบบเต็มแก่แต่ทว่าทุกวันนี้เขายังคงลงฟาดแข่งบนลีกระดับสูงต่อสู้กับเด็กหนุ่มบนผืนฟลอร์หญ้าได้อย่างสบายหายห่วง ห้าหก ปีที่แล้วนะครับเคยยอดเยี่ยมมากมายขนาดไหนปัจจุบันโมดริชก็เหมือนสตาร์ผลงานเอาไว้ไม่เปลี่ยนแปลงเผลอๆจะได้รับการยกย่องมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำจากการโชว์ลวดลายที่ยังพุ่งขึ้นสุดได้แบบไม่มีขีดจำกัดสิ่งที่โมดริชร่ายเวทมนต์ออกมาในสนามไม่ได้เกิดขึ้นจากพรสวรรค์แต่มันเป็นพรแสวงที่เขาไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้ในวันที่โมดริชตัดสินใจย้ายจากสเปอร์มาอยู่กับราชันชุดขาวเหมือนกับว่าทุกอย่างจะโรยด้วยกลีบกุหลาบค่าตัว สามสิบสาม ล้านปอนด์เป็นสิ่งที่การันตีว่าเขายอดเยี่ยมมากมายขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นความคลาสสิกและความขยันสมัยอยู่กับไก่ได้ทองถึงแม้จะไม่มีแชมป์ติดมือมากับสเปอร์ก็ตามแต่ทว่าทุกหนทางนะครับมันย่อมมีอุปสรรคเป็นขวากหนามครั้งหนึ่งโมดริชเคยได้รับคะแนนโหวตจากแฟนราชันชุดขาวว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่แย่สุดของสโมสรในปี สองพันสิบสอง และก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่โมดริชอาจจะก้มหน้าก้มตายอมรับมันไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่มาจากไหนแต่ถ้ามาอยู่กับเรอัลมาดริดคุณอาจเป็นแค่นักเตะธรรมดาคนหนึ่งไม่มีใครปฏิเสธฝีเท้าหรือความสามารถของตัวเขานะครับแต่ทว่าในปีนั้นการยึดตำแหน่งตัวจริงของมาดริดแบบถาวรมันยากเหลือเกินครับขนาดกาก้าเพลย์เมเกอร์ระดับโลกย้ายมายังต้องนั่งเป็นสำรองเพราะว่ามิดฟิลด์อัดแน่นเต็มไปหมดครับณวันนั้นเรอัลมาดริดมีเมซุตโอซิลซามี่เคเดราชาบีอลองโซมิคาเอลเอสเซียงมีกันเต็มไปหมดถ้าวันนั้นโมดริชไม่มีความพยายามหรือยอมแพ้อะไรง่ายๆเขาคงเลือกย้ายออกจากเรอัลมาดริดมาแล้วแต่ทว่าโมดริชนะครับเป็นคนหนักเอาเบาสู้การเผชิญกับไฟสงครามตั้งแต่เด็กๆครอบครัวต้องอพยพกลายเป็นผู้ลี้ภัยได้หล่อหลอมให้ตัวเขานะครับกลายเป็นผู้ชายแข็งแกร่งพร้อมเผชิญหน้าทุกปัญหาจากนักเตะที่ยังไม่สามารถลงหลักปักฐานยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมเรอัลมาดริดกลายเป็นนักเตะที่สโมสรนะครับจะขาดไปไม่ได้เลยในปัจจุบันซึ่งจากเดิมที่เก่งอยู่แล้วกลายเป็นเก่งมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อตัวเขาได้มาเล่นร่วมเป็นมิดฟิลด์สามประสานร่วมกับโทนี่โครสและคาเซมิโร่ในยุคเกรียงไกรของเซนดีซีดานเรื่องความสุดยอดคงไม่บรรยายสรรพคุณอะไรมากครับมีอยู่เกมหนึ่งมาดริดบุกไปตบเออีบาถึงถิ่นสี่ประตูต่อหนึ่งวันนั้นแฟนบอลเจ้าบ้านลุกขึ้นปรบมือให้กับผลงานอันยอดเยี่ยมของโมดริชกันเลยทีเดียวตัวเขามีส่วนสำคัญอย่างมากในการพามาดริดสร้างประวัติศาสตร์เป็นสโมสรแรกที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สามสมัยซ้อนโดยเฉพาะในปี สองพันสิบแปด โมดริชไม่ได้มีผลงานแค่เปรี้ยงปร้างกับสโมสรเท่านั้นนะครับแต่เขายังนำทีมชาติโครเอเชียบ้านเกิดของเขาทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกมาแล้วแม้ว่าสุดท้ายจะพ่ายแพ้ต่อฝรั่งเศสแต่ทว่าทัวร์นาเมนต์นั้นโมดริชรังสรรค์ผลงานเอาแบบที่โลกต้องตะลึงซึ่งมันก็ถูกการันตีด้วยการคว้าบัลลงดอร์มาครองอย่างยิ่งใหญ่จารึกชื่อตัวเองเอาไว้ว่าเป็นมนุษย์คนแรกที่สามารถล้มบัลลังก์ลูกฟุตบอลทองคำของทั้ง Ronaldo และ Messi ลงได้ตลอดสิบปีที่ผ่านมา ณตอนนั้นโมดริชอายุ สามสิบห้า เขาแล้วครับใครๆก็มองว่าคงหมดไฟไปตามกาลเวลายิ่งช่วงที่พี่โดย้ายออกจากมาดริดไปก็มีแต่คนค่อนขอดว่าโมดริชหรือเพื่อนๆคนหนึ่งคงไม่สามารถเป็นเดอะแบกพาทีมประสบความสำเร็จได้อีกต่อไปแล้วแต่แล้วนะครับโมดริชก็พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าพวกโค้ชคีย์บอร์ดเหล่านั้นมึงคิดผิดเพราะว่าเขานะครับยังคงบัญชาเกมในแผงมิดฟิลด์ได้อย่างลือเลื่องไม่ว่าใครหน้าไหนจะย้ายเข้ามาสู่ทีมนะครับแต่พี่แกไม่เคยยึดตำแหน่งของเขาได้คำดูถูกที่ต้องเผชิญได้เปลี่ยนมันด้วยการเอาความสำเร็จมาตบหน้าโดยพี่แกนะครับมีส่วนสำคัญพาเรอัลมาดริดคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งลาลีกาสเปนและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปีที่ผ่านมาทักษะมันสมองความนิ่งเป็นนิยามคำหล่อหลอมที่ขอมอบให้กับโมดริชมันเป็นสมการคำยกยอง่ายๆที่บ่งบอกถึงตัวตนนักเตะรายนี้ได้ดีที่สุดคำดูถูกที่เขาต้องเผชิญได้เปลี่ยนมาด้วยการเอาความสำเร็จมาตบหน้าเพราะว่าพี่แกก็มีส่วนพาเรอัลมาดริดคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งลาลีกาสเปนในลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโมดริชทำให้เห็นนะครับว่าอายุแม่งเป็นเพียงแค่ตัวเลขในวันที่เขาพาเรอัลมาดริดฝ่าฟันเข้าไปชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องเจอกับลิเวอร์พูลโมดริชทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสุดติ่งกระดิ่งแมวบัญชาเกมแผงมิดฟิลด์สู้กับนักเตะตัวท็อปได้อย่างโคตรสบายการแอสซิสต์หรือการผ่านบอลของเขาให้กับเพื่อนๆยังคงถูกยกย่องถึงความเหนือชั้นอยู่เสมอแม้วันนี้เขาจะชราภาพลงนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมือนเมื่อก่อนแต่ทว่าหัวใจกับสภาพร่างกายของเขายังคงพร้อมต่อสู้เหมือนวันวานที่ผ่านมาไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าของเขาจะเป็นอย่างไรแต่เชื่อเถอะครับว่าโมดริชยังคงค้าแข้งได้อีกหลายปีและก็หวังว่าเมื่อถึงวันที่ต้องแขวนสตั๊ดขอให้มันจบลงอย่างยิ่งใหญ่กับเรอัลมาดริดสโมสรที่เขาสร้างประวัติศาสตร์ไว้อย่างมากมายเถอะครับ ดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า